เรียกได้ว่าเชียร์กันแทบไม่ติดเก้าอี้เลยทีเดียวนะสำหรับการแข่งขันมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมส์ 2022 นะคะหางโจวเกมส์ที่ก็เปิดฉากแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา โดยงานนะคะจัดขึ้นที่เมืองหางโจวประเทศจีนค่ะ งานนี้มีเหล่าคนบันเทิงมาร่วมส่งกำลังใจเชียร์ทัพนักกีฬาไทยอย่างมากมายนะคะ รวมถึงนักร้องสาวมากความสามารถอย่างวี วิโอเลตด้วย ก็ขอร่วมส่งแรงเชียร์ไปให้กับทัพนักกีฬาไทยในศึกเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ และยังบอกถึงกีฬาที่เจ้าตัวนั้นชอบเชียร์อีกด้วยค่ะ
จริงๆวีชอบหลายกีฬา แต่ว่าเป็นคนไม่ค่อยได้ดู แต่มันจะมีอยู่กีฬาหนึ่งที่ถ้าดูกับเพื่อนแล้วจะสนุกคือวอลเลย์บอลค่ะ ใช่สำหรับวีนะจริงๆดูคนเดียวมันก็สนุกแหละ แต่ก็ดูกับเพื่อนแล้วสนุกกว่า เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนเลยนะคะ ก็สู้ๆนะคะ ทุกคน ซ้อมมาเยอะมากๆแล้วก็เตรียมร่างกายมาเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นมันจะ ได้รับชัยชนะกลับมาแน่นอน และแต่ถ้าสุดท้ายไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคนไทยทุกคนอ่ะเป็นกำลังใจให้คุณอยู่คุณคือแบบฮีโร่อยู่แล้วค่ะ
ได้รับแรงเชียร์และกำลังใจจากคนไทยล้นเหลือขนาดนี้นะคะ ต้องบอกว่าแน่นอนเลยว่าทัพนักกีฬาไทยนะคะที่ได้ลงแข่งในเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ ก็มีแรงสู้เต็มที่นะคะ จนล่าสุดค่ะ นักกีฬาเทควันโดตัวแทนทีมชาติไทย อย่างน้องเทนนิส พาณิภัคนะคะ ก็สามารถคว้าเหรียญทองแรกมาให้ไทยได้สำเร็จ ขอแสดงความตบมือแบบรัวๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าน้องเทนนิสเก่งมากจริงๆนะ แล้วก็มาคอยติดตามเชียร์ทัพนักกีฬาไทยกันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ